พ่ออยากกินลูกชิ้นฮอทดอก
กลับมาเดี๋ยวนี้
กับเกี๊ยว เกี๊ยวขายยังไงครับ
เอาเงินมาเอาเกี่ยวไป
ฮะ อันนี้ก็
เอาเงินมาเอาเกี่ยวพ่อนนท์คือเป็นคนนั่นสิ
พ่ออยากกินเกี๊ยว
อยากเป็นอีกตาข้างหนึ่งมันบ่
เอื้อเอื้อ
อยู่ซื่อๆบ่อยู่ซื่อๆแม่นบ่ มาถ่ายรูปแน่ อยู่ซื่อ ยังไม่ดู
พ่อโจ
พ่อนนท์ นี่หยังเนี่ย
อยู่ไสเนาะพ่อโจอะ
เอา
บ๊อบบ๊อบ
อันนี้ยังไง เป็นไฟราย อันนี้เอาเฟรนช์ฟรายกับ ปลาระเบิด
เฟน
ฮ่าเล่นไพ่ฮ่าฮ่าฮ่า
เฟนอันนี้
อันบ่ต้องสนใจเด้อค่ะผู้เฒ่าก็ไม่นอเสีย อันนี้
โอ้ยไก่ไปท้ายจึงเต้นหนาเขาจะหนาแห่งตายบวมเปลี่ยนไปท้ายลาดข้าเพียเออรู้จักเลยไหม
เบิ่งเบิ่งพี่ที่ล่ะมึงที่ล่ะ มึงที่ล่ะ
กินยังอีกกินยังปลาระเบิดปะ ปลาระเบิด
ปลาระเบิด
ปลาระเบิด กินอีหลีนี่นี่ เอาปลาระเบิดกับอันนี้กับเกี๊ยวนะ
กำลังสิเป็นอีก <laughs> กำลังสิเป็นอีกจ้าตา อุ้ยเบิ่งอลิสน่ะดูมีหมูมีอันนั่นพร้อมแหมซื้อแล้วบ่
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ย เนี่ยสิพากันไปพักไสอื้อ
ขยัก ไปหนังอ่ะ
ไปหนังอะไรแม่นบ่
แม่ว่าไปน้ำลาบ่
เขาสิไป
ไปใส่เสียง
ใส่เสียง
แม่น อาจสิไปใส่เสียง ตีกันน้ำเสียงโอ้ย
คันเขียวมัน <laughs> หยิก
อย่าเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดี
<laughs> ขอหยิกศิลปินได้บ่
บ่ดีดอก
คันเขียวเนาะ
ไอ้ช่วยด้วย โดนตีแล้ว เจ็บมากเลย
อลิสช่วยใคร ช่วยใคร ป้าไม่ให้ชอบพี่เติ้ลนะ
เอาแม่เขาจะไปเห็นคลิปนั้น
เบิ่งพยักหน้า
คลิปที่นั่งอยู่อันล่างน้ำไหม
แล้วก็เศร้า
เออแม่เขาจะเห็นด้วยแหละแม่บ่เห็น
ผู้ใดทาย
บัดนี้ทายกับ
แม่เห็นตอนแต่รับ
อ้าวโทรศัพท์ห่าง
เห็น อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่พี่อุ๋งอิงเอาไม่ได้ด้วย
เออ
<laughs>
ค่ะ โทรศัพท์มันยังห่างอยู่
โอ้ย ถ้าอุ๋งอิงซื้อบัตรเขาเขาเป็นผู้ล่ำคนละมื้อนี้
ซื้อบัตรเข้านะ
เดี๋ยวแม่เช็ดให้ก่อนมันเปื้อน
จะขายบัตรแล้ว
ซื้อบัตรเลย มีบัตรได้ยังมีบัตรกับเขาได้เลย
ขอเขาก็บ่ให้เข้าซั่น อุ๊ย
ให้เขาละเมื่อเด้อค่ะ
<laughs>
เอาซื้อบัตร
มาได้เลยค่ะ บัตรหน้างาน140 บาทค่ะ อยู่ไสก็เขาอยู่ไสเนี่ย
อยู่บ้านสันติสุขเมืองใหม่จ้าเมืองใหม่ศรีบุญเรืองจ้ะ
บ้านสันติสุขนะคะ
จังหวัดหนองบัวลำพู
น้องบัวลำพู
เกี่ยวบ่
หนองบัวลำพู
เกี่ยวบ่
อุ๋งอิ๋งมากินลูกชิ้นแดง
นี่ผมไม่ได้อยากให้กินเกี๊ยวนะหรอกมันมีประโยชน์ทางโภชนาการด้วยนะ
ผู้ใดบอก
มันมีแต่แป้ง
เออ
หวานบ่
หวานหอมจ้วงจ้วง
เดี๋ยวมื้อนี้หนูพาไปบีไปหนาหานไหม
รับเราไปหาหน่วยเบิ้งเจ้าผู้บ่าวตำรวจทหารเดี๋ยว
ตากับมื้นเมื่อคืนแล้วนี่ แต่ประเด็นยังมีความสามารถในการไปซื้อลูกชิ้นผู้เจ้าอะไรอยู่เก่งแฮงอีหลี
เออ
ผู้สาวกับแต่นเฮ็ดดีเนาะแต่งตัวงามๆมาขายของก็ยีได้ขายของดีที่เนาะ
ทางนี้พ่อน่ะที่เจ้าเด้อไปไปอยู่น้ำกันตรวจบัตรก็นี่ขายกับพ่ออยู่
เริ่มขายบัตรขายตั๋วแล้วค่ะมาได้เลยค่ะ มาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆค่ะ
มาถึงแล้วนี่ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรคะ
อันลังเทียก็ตั้งบ่ออก ตั้งไป
ใช่แล้ว
มาถึงแล้ว
ได้ลูกชิ้นแซ่บ
อุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วคลิปพี่หมอนอิง ไป capture ทั้งหนังกันขอโทษนะคะ ต่อคิวซื้อบัตรแล้วค่ะ บัตรหน้างาน140 บาทค่ะวันนี้
7ใบใช่ไหม ผู้ใหญ่ห้า ผู้ใหญ่ห้า ผู้ใหญ่ห้าเด็กสองเป็น900
เอาละ
ใครอยากถ่ายรูปกับน้องอิงถ่ายมาได้เลย
มันเป็นทะแม่งทะแม่งเนาะอยู่ในกล่อง
อยู่ในกล่องดิ
จ้า นั่นนะคะหนึ่งสองสาม
แต่ก็เปลี่ยนกล้องไปได้คุณกัน
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ขอบคุณค่ะ
ได้ตั๋วหรือยัง ตังทอนได้ยัง ตังทอน100
อันอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง 380 380ลดเท่าไหร่ลด1,000ใช่ไหม 620
สแกนได้ ซื้อบัตรเพิ่มอีกก็
มื้ออื่นค่ะน้องไปใส่เสียงอยู่ชุมแพค่ะ เป็นเพลง ผู้สนับสนุน แต่ทีมงานเขา พักแรมค่ะ พักแรม1 วันและ มื้อต่อไป งานอยู่พยัคฆภูมิพิสัย ค่ะ
ใครจะถ่ายรูปอิงมาเลยนะจ๊ะ
โอ้ยเห็นอุ๋งอิ๋งแล้วกลับตอนไหน กลับเลย ตั้งใจว่าเบิ่งอุ๋งอิ๋งเนาะ คือเรากลับเลย
สิบ่ได้เอาอุ๋งอิ๋งไปเสี่ยงติจ้า เอาอุ๋งอิ๋งไปเสี่ยงก่อน เพิ่นจะกลับบ้าน
มีผู้ที่ซีอยู่นี่ครับ ครับผม ผู้ที่หากำลังต่ำฮะ
หนึ่งสองสาม
ปั๊มไว้นะเว้ย
หนึ่งสองสาม
ลูก มันทีโพดเนาะ มันมองไม่เห็น ให้พี่หมอนถ่ายให้ ให้พี่หมอนถ่ายให้
หนึ่งสองสาม อีกไหม โอเคหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
มาได้เลยค่ะ มาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ